ไชยยะ ทองกระโทก นายกอบต.สีสุก จัดการแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างยิ่งใหญ่ หวังประชาชนในพื้นที่ห่างไกลยาเสพติด มีสุขภาพแข็งแรง ณ สนามฟุตซอลวัดโคกสุภาราม ตำบลสีสุก อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวประจำวันของข่าวสื่อกลางฟันธง สองพันสอง ทีวีค่ะ
เมื่อเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาของวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สนามฟุตซอลวัดโคกสุภาราม ตำบลสีสุก อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา พันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอจักราช ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานปิดโครงการ การแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดโดยมีนายชัยยะทองกระโทก นายกองค์การบริหารส่วนตำบลสีสุก ให้การต้อนรับอย่างเป็นกันเองนะคะ พร้อมทั้งสิบตำรวจเอกหญิงณัฐยาบาทโพ ปลัดอบต.สีสุก นายธงชัยทางกระโทก นางจุฑามาศต้นกระโทก รองนายกอบต.สีสุก นางกัลยาสวนพริกไทย รองปลัดอบต.สีสุก นายชาญต้นกระโทก รองประธานสภา นายกิติภูมิวิทยาวุฒิรัตน์ เลขานายก ร้อยตำรวจโทเนตรตากระโทก รองสารวัตรงานป้องกันและปราบปรามสภ.สีสุข คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาอบต.สีสุข ข้าราชการ ตำรวจ ผู้นำชุมชน กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน พ่อค้าประชาชน ต่างเดินทางเข้าร่วมพิธีปิด พร้อมชมการแข่งขันฟุตซอลต้านภัยยาเสพติดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ชิงชนะเลิศอย่างสุดมันค่ะ การแข่งขันกีฬาฟุตซอลเป็นไฮไลท์สำคัญของงานประจำปีวัดโคกสุภารามนะคะ โดยได้เริ่มแข่งขันขับเคี่ยวกันมาตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยแบ่งเป็น สี่ ประเภท เช่นทีมประถมศึกษา ทีมประชาชนหญิง ทีมอาวุโสชาย และทีมประชาชนชาย ซึ่งในพื้นที่ตำบลสีสุข ส่งทีมเข้าแข่งขันฟุตซอลจำนวน สี่สิบเก้า ทีม มากกว่าทุกปีที่เคยจัดมานะคะ ในปีนี้ทีมประถมศึกษาที่หนึ่ง ทีมบ้านวังวารี เอฟซี ชนะ สาม ประตูต่อสอง ที่สอง ทีมซอยกลางจูเนียร์ ที่สาม ทีมหนองบัวขาวและทีมบุวังว่า ทีมประชาชนหญิงที่หนึ่ง โคกหมู่สาม ชนะ สี่ ประตูต่อสอง ที่สอง หวานเจี๊ยบหมู่สอง ที่สาม ทีมวังวารีและทีมขามหนองปรือ ทีมอาวุโสที่หนึ่ง วังวารีชนะ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ ที่สอง หนองไผ่ ที่สาม ทีมโคกสีสุขหมู่สิบห้า และทีมโคกหมู่สาม ทีมประชาชนชายนะคะที่หนึ่ง บ้านโคกสีสุขหมู่สิบห้า ชนะ สาม ประตูต่อศูนย์ ที่สอง บ้านขามหนองปรือหมู่เจ็ด ที่สาม ทีมวังวารีและทีมหนองบัวขาวหมู่สิบ สาม สร้างความมันขับเคี่ยวกันอย่างสนุกสนานค่ะทั้งนี้พันจ่าอากาศโทสมพงษ์หมั่นสาร นายอำเภอจักราช นายชัยยะทองกระโทก นายกอบต.ศรีสุข ยังคาดหวังว่าประชาชนในพื้นที่จะห่างไกลยาเสพติด มีสุขภาพแข็งแรง พร้อมฝากขอบคุณทุกภาคส่วน พร้อมทั้งอาสาฮุกสามหนึ่ง จุดจักราช และจุดศรีสุข ที่เห็นความสำคัญด้านกีฬาต้านภัยยาเสพติด และสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนบ้านเรานะคะทางอบต.ศรีสุขจะให้การสนับสนุนและจัดให้มีการพัฒนาด้านการกีฬา พร้อมร่วมต้านภัยยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และต้านภัยยาเสพติดอย่างเต็มที่อีกด้วยค่ะ
ค่ะท่านนายอำเภอคะท่านมีความคาดหวังหรือว่าความคิดเห็นยังไงคะที่ทางอบตได้จัดกีฬาต้านภัยยาเสพติดในครั้งนี้ค่ะ
ครับสำหรับกีฬาต้านยาเสพติดนะครับโดยเฉพาะฟุตซอลซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขนะครับจัดขึ้นในปีนี้
ค่ะ
นะครับก็นับว่าประสบความสำเร็จและก็เป็นประโยชน์ต่อชุมชนหมู่บ้านนะครับกล่าวคือนะครับทุกวันนี้ปัญหายาเสพติดก็เป็นปัญหาที่ทุกฝ่ายพยายามที่จะร่วมกันแก้แก้ไขนะครับซึ่งกีฬาฟุตซอลที่จัดขึ้นก็เป็นกิจกรรมหนึ่งนะที่จะทำให้ทุกๆทุกๆฝ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนประชาชน
ค่ะ
นะครับได้ห่างไกลนะครับจากสิ่งที่ เป็นอบายมุขแล้วก็หันมาร่วมกันเล่นกีฬามาเชียร์มาแข่งขันก็ถือว่ากิจกรรมการแข่งขันกีฬาฟุตซอลขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุขเนี่ยสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะท่านนายกมีความคาดหวังยังไงคะกับการกีฬาฟุตซอลในครั้งนี้ค่ะ
ความคาดหวังขององค์การบริหารส่วนตำบลศรีสุข ก็เพื่อพี่น้องประชาชนชาวตำบลศรีสุข ได้มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง และห่างไกลกับยาเสพติดและพี่น้องประชาชนในตำบล มีความสมัครสมานสามัคคีทุกหมู่บ้านร่วมเข้าการแข่งขัน เนื่องจากกระตุ้นเศรษฐกิจและห่างไกลยาเสพติดฉะนั้นพี่น้องชาวตำบลศรีสุข ที่มาร่วมแข่งขันก็จะห่างไกลกับยาเสพติดจะมี ตั้งแต่ประชาชนเยาวชนและผู้สูงอายุนะครับที่ให้การสนับสนุนกีฬามาร่วมในการแข่งขันในปีนี้รู้สึกปีนี้เป็นปีที่ พี่น้องประชาชนมาในการแข่งขันค่อนข้างเยอะฉะนั้นในโอกาสปีหน้าก็คงจะมีพี่น้องประชาชนร่วมการแข่งขันอย่างนี้อีก
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ